มาเปิดประเด็นกันต่อค่ะคุณผู้ชม จะนิ่งเฉยอีกไหม เทพมนตรีถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวง ดี อี เอส มัวทำอะไรอยู่ ปล่อยพวกสามนิ้วขู่บุกพระบรมมหาราชวัง ดร.นิวจี้ซ้ำค่ะให้ลาออก จากกรณีที่เพจ Facebook เยาวชนปลดแอกนะคะ ได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ข้อความปลุกระดมม็อบในวันเสาร์ที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ โดยมีการนัดบุกพระบรมมหาราชวัง พร้อมกับโพสต์ข้อความหมิ่นสถาบันระบุว่าอย่าปล่อยให้พวกมันเสวยสุขบนความทุกข์ของพวกเรา เจ็ด สิงหานี้เวลา สิบสี่ นาฬิกา พบกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เคลื่อนพลไปพระบรมมหาราชวัง ไปทุบบ้านเจ้าของหมากัน ล่าสุดทางด้านของนายเทพมนตรีลิมปพยอมนักประวัติศาสตร์ ได้โพสต์ข้อความใน Facebook เทพมนตรีค่ะว่า ถ้าวันที่ เจ็ด สิงหาคม ไอ้พวกกบฏสามกีบบุกเข้าวังหลวงได้ ลุงตู่ก็ไสหัวไปและนายเทพมนตรีก็ยังโพสต์ Facebook เรียกร้องให้ทางรัฐบาลจัดการม็อบอย่างเด็ดขาดด้วยว่า หน้าที่ลุงตู่และรัฐมนตรีสังกตาย ประชาชนผู้จงรักภักดีอย่าได้ออกไป อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ ปล่อยเป็นหน้าที่ลุงตู่และรัฐมนตรีสังกตาย สงสารก็แต่ตำรวจชั้นผู้น้อยที่นายสั่ง ครั้งนี้เขาจะจัดการขั้นเด็ดขาดแล้ว เราประชาชนทำดีที่สุดคือการให้กำลังใจและโต้ตอบเฟคนิวส์ไม่ต้องไปเป็นไทยมุงอยู่บ้าน ไม่ควรไปเกะกะเจ้าหน้าที่ ชัยวุฒิทำอะไรอยู่ ม็อบมันขู่ว่าจะบุกพระบรมมหาราชวังวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ ทำมาหาแดกเป็นรัฐมนตรี ดี อี เอส ได้อย่างไร ออกมาห้ามเด็กพวกนี้เลย ตัดสัญญาณมือถือวันนั้นเลย หัดทำอะไรล้ำหน้าบ้าง ไม่ใช่อมแต่สากกระเบือ ขณะที่ทางด้านของดร.สุพนัสอภิญญาหรือว่าดร.นิวค่ะ ก็ได้โพสต์ข้อความถึงเรื่องนี้ด้วยว่าถ้ารัฐมนตรีว่าการชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์ไม่สามารถจับกุมคนที่อยู่เบื้องหลังเพจโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งคอยยุยงปลุกปั่นสร้างความแตกแยก บ่อนทำลายความมั่นคงของชาติมาโดยตลอด และกำลังปลุกม็อบลงถนน ชี้นำมวลชนไปสู่เงื่อนไขให้เกิดความรุนแรง ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ได้ ก็จงลาออกไปเสีย เปิดโอกาสให้คนที่เขาทำงานได้ เข้ามาทำหน้าที่แทนดีกว่า ความมั่นคงของชาติไม่ใช่การเล่นขายของค่ะ
สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาในการสมัครสมาชิกผ่าน YouTube แต่อยากช่วยสนับสนุนพวกเรา เราก็มีแพ็กเกจสนับสนุนทิศทางไทย ที่ท่านจะได้รับพรีเมียมเซ็ตทิศทางไทยหัวใจรักชาติมาให้ท่านสนับสนุนกันได้ง่ายๆ ติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท ช็อป สี่ ดอท สโตร์ ตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ